โอ้พี่น้อง โอ้ มามื้อนี้ ก้อยสดๆผักสดๆข้านานนี่แล้วเฮามื้อเนี่ย บ่ต้องอีหยังมากมายดอกครับผม อันนี้เป็นสูตรพี่น้องบอกว่าอันพี่จ้า อันฟักเลือดใส่พร้อมเด้อท่านผมก็เลยเอา มาเฮ็ดกินสดๆมึงดูมื้อเนี่ย มันเป็นจังไดแท้ อันนี้ดีนะฮะผมดองไว้แล้วเรียบร้อยนะครับใส่ลงไปเลยครับผม เอา ดีขมๆอำลำ แซ่บๆ อ่ะอย่าใส่หลายน้ำปลาเพราะว่าอันผมดองใส่อันบีไว้แล้ว เฮ็ดกินสดๆเลยมื้อนะ เอาอย่าใส่หลาย อย่าใส่หลาย ใส่ละ แต่ว่าก็ บอกได้คำเดียวก็ ใส่อันข้าวคั่วคือเก่าผมนั่นน่ะ อดบ่ได้ถ้าบ่ใส่ข้าวคั่วนั่นน่ะ เอาเดี๋ยวคนก่อนคนก่อนคนก่อน คนให้พี่น้องมึงก่อน โอ้กระแดกองตรงดีเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ถ้ามีพริกลาบเหนือเด้เนาะ คือวะคือลาบเหนือบ่ เหนียวอยู่เด้ <laughs> แดงดีอยู่แดงดีอยู่ ขอท่าเว้ย สูตรฟักลาบเอ้ยฟักเลือดใส่พร้อมนี่ ครั้งแรกกันที่ผมก็เลย <laughs> ปกติคือใส่ก็ใส่เลยเห็นนะ เอาข้าวคั่ว เขาเจ้าว่าคันมันแยกสั้นกับแยกสั้นข้าวคั่วแล้วท่านมา บ่ต้องอหย่างมากมายดอก คันบ่มีข้าวคั่วแล้วผมเป็นจังไดบ่จังว่า มันก็เป็นตาแซ่บเลยล่ะ เป็นตาแซ่บเลยล่ะพี่น้อง เฮ็ดกินสดๆ ผักกะสดคักสดแน่ผักกะเลย พอดีแล้วมั้งเนี่ย บ่ซิมแล้วเนาะเอา บ่ซิมละ ดอกมึงครับผม โอ้โห กินแบบสดๆกินแบบบ้านๆเนี่ยทำไมนะ บ่ต้องอีหยังมากมายดอก โอ้แดงดีว่ะ อย่ามาอย่ามาพี่น้องอย่ามา บุฟเฟ่ผัก <laughs> แบบแดงอ่องต้องพี่น้อง ส่งเปลี่ยนเปียกๆบ่เป็นหมามีเหี่ยวใส่พี่น้อง <laughs> ผักขาครับผม ผักขาสดๆ ผักขากับลาบสดๆ บอกได้คำเดียวแซ่บ สดคักสดเนี่ย พบพ้อกันใหม่มีซุมื้อซุเว็น สำหรับคลิปนี้ขอตัวจากลาพี่น้องเพียงนี้ครับผม สวัสดีครับ